อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยวเป็นหมูใช่ไหมฮะกระดูกซี่โครงหมู
เป็นหมูค่ะ ค่ะ
อันนี้น้ำยาปูเหรอฮะ
อันนี้น้ำยาปูค่ะ
เห็นปูเป็นตัวตัวเป็นขาขานอนอยู่ในนี้เลยเขียวหวานไก่
ยังเหรอ
แล้วอันนี้
อันนี้น่าจะอันนี้เป็นน้ำยาป่าเอ้ยน้ำยากะทิค่ะ
น้ำยากะทินี่ครับ เพื่อนครับเรายังอยู่ที่ลำพูนฮะข้างหลังครูตั๊กนะครูตั๊กรู้ไหมอะไร ตรงนี้เขาเรียกว่าท่านาง ท่านางคือท่าน้ำที่เจ้าแม่จามเทวี ลงมาส่งน้ำหรือว่ามาขึ้นเรือตรงนี้ก็ไม่รู้ล่ะพี่หน่อยเคยเล่าให้ฟัง ไปงั้นเราเดินไป เพื่อนๆจำได้ไหมฮะคลิปตอนเช้าที่ผมไปนั่ง จิบกาแฟ ตรงเมืองเก่าพิงกำแพงเก่ากาแฟโบราณ ไปนั่งกินพิงกำแพงโบราณ ก็ มี FC ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าไปรีวิวให้หน่อยสิใส่นี่
พี่ไปรีวิวร้านหนูหน่อย
<laughs>
คะ
พี่ไปรีวิวร้านขนมจีนร้านหนูหน่อยสิคะ
อยู่ตรงไหน
ไหน
อยู่ตรง
<laughs>
โรงเรียนช้าง
ดู เดี๋ยวยังไงนะพี่หน่อยไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้เราไปอีกหน่อยนึง
อ๋อเพราะว่าเขาบอกเราว่าขนมจีนท่านาง
ท่าหน้า
เรา
ท่านาง
ก็เลยมาตรงท่านางแต่ว่าต้องเลยไปอีกหน่อยเนาะ
ท่าหน้านาง เลยไป
งั้นขึ้นรถไปอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวถามพี่หน่อยในรถ ถามพี่หน่อยบนรถตรงนี้ท่านาง
ท่านาง
พี่หน่อยเล่าประวัติให้
ท่านางคือท่าที่เจ้าแม่จามเทวีล่องเรือมาจาก ละโว
ครับ
แล้วมาขึ้นที่ท่านี้ แล้วท่านี้ก็เกิดเป็นท่านางแล้วก็ เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็น ราชวังของท่านเมื่อสมัยก่อนโน้นเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วเวลาท่านมาอาบน้ำท่านก็จะมาลงที่ท่านี้พวกนางสนมนงในก็จะมาลงที่ท่านี้ก็เลยเรียกท่านี้ท่านาง
อ่า ใช่ ท่านางตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากี่ร้อยปีมาแล้วฮะ
ใช่ พันกว่าปีได้เลยนะ
ก็คือการสร้างเมืองลำพูนอ่ะ
สร้างเมืองลำพูนเลยตั้งแต่เริ่มเพราะว่า
เพราะว่า
พระแม่จามเทวีขึ้นมาสร้างเมืองลำพูน
ครับ
ก็ตั้งแต่ นั่นแหละที่ท่านมาขึ้นที่นี่ที่แรกเลยที่ท่านขึ้
ถือว่าเป็นจุดกำเนิดเลยนะขึ้นมาตรงนี้ก็
นกำเนิด ลำพูนอยู่นี่อ่ะฮะ
ลำพูนเลย นี่ครับอ่ะให้เพื่อนดูนะฮะ นี่ครับเป็นก็เลยอนุรักษ์ไว้สร้างเป็นประตูเป็นป้อมปราการเป็นกำแพงเมืองเลย นี่นะที่พี่หน่อยบอกว่าไปพระราชวังของท่านเนี่ยเข้าซอยเนี้ย
เอาซอยนี้
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเป็น
ไม่เห็น
เมืองเป็น
เหมือนคือมันเหมือนแบบว่าตอนนี้มันมีแบบว่า เจ้าของนครเนาะ
อ่า
เจ้าของนครก็จะมีแต่ละจุดไป แล้วก็อีตรงที่เราไปกินกาแฟเมื่อเช้านี้
ครับ
ตรงนั้นก็ราชวังเก่า
อ่า
อ่า
คือประเพณีของทางเหนือเนี่ยพอขึ้นครองก็ต้องสร้างใหม่
สร้างใหม่ใช่
ขึ้นครองสร้างใหม่
ใช่
พอเป็นเจ้าก็สร้างใหม่
ใช่
ก็เลยไม่ได้มีการเก็บของเก่าไว้
นั่นแหละ
โอ้ได้ความรู้มากครับไป งั้นไม่ใช่ตรงนี้นะเพื่อนๆไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปอีก
ไม่ใช่ตรงนี้
ขนมจีนท่านางไปเพื่อนๆเลยมานิดนึงนู่นฮะเห็นไหมฮะประตูเมืองท่าน้ำพระนางจามเทวี ขนมจีนท่านาง หลงลำพูนเนี่ยยำน้ำยาปู เปิดกุวัน เป็นภาษาเหนือหรือเปล่านี่ฮะร้านเขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลย เข้าไปครับเข้าไป จุดสังเกตฮะ จะเป็นวงเวียนนะวงเวียนรูปช้างวงเวียน มีช้างแม่ลูกสองตัวอยู่ตรงโน้น เราเข้ามานี่เลยครับ โอ้บรรยากาศน่านั่งเนาะ มีศิลปะกำแพง มาตามนัดครับเมื่อเช้าไปชวนผมไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เมื่อเช้าใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันค่ะ
<laughs> เปล่าตอนนั้นทำไมดูไม่สวยเหมือนตอนนี้ <laughs> ตอนที่ไปบอก ครับ อันนี้เปิดนานยังครับ
ไม่นานค่ะเมื่อเมษาที่ผ่านมา
มีหน้าเห็นผมนั่งรีวิวกันอยู่เลยชวนเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> ครับก็ได้ FC เพิ่มด้วยมีอะไรบ้างครับ ขนมจีนท่านาง
มีวันนี้มีสี่เมนูนะคะก็จะเป็น
จ้ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเมนหลักนะคะแล้วก็จะเป็น
ครับ
น้ำยากะทิน้ำยาปู
จ้ะ อ่า
แล้วก็เขียวหวานไก่ค่ะ
แล้วข้างใน
แล้วก็จะมีตัวเสริมก็จะเป็นพวกข้าวเงี้ยวนะคะภาษาเหนือก็เรียกข้าวกันจีนค่ะ
อืม ข้าวกันจิ้นไงที่ คุณชอบ อ่ะจะชิมอะไรบ้าง ข้าวกันจิ้นน่ะอย่างหนึ่งแหละขอมาชิม ไม่ต้องเอามาอย่างไม่ต้องเอามาเยอะนะเพราะจะชิมหลายๆอย่าง
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่โดขนมจีนเขียวหวานไก่ไหม ของพี่โดเขียวหวานไก่
มีขนมจีนน้ำเงี้ยวไหม มีน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวพี่หน่อยทานอะไรครับ
แถวอะไรน้ำยาใช่ไหมเป็นน้ำยาใช่ไหม
วันนี้เขามี สั่งอาหาร ตรงนี้นี่เข้ามาด้านในเขามีหนังปองด้วย
ค่ะมีหนังปองด้วยค่ะ
มีหนังปอง
ปองแค่หมูแล้วหมูกระจก
หนังปองแคบหมู
แล้วก็หนังไก่ทอดค่ะ
นี่เอาไป นี่เดี๋ยวไปชิมหนังปอง
หนังปองมันเป็นยังไงฮะ
หนังปองก็คือหนังควาย
เอาเป็นจีน
อ่ะฮะ
ก็แต่อันนี้หนังหมูนะนี่หนังควายไงแต่ว่าเขาเรียกหนังควาย นี่ครับมาดู ข้าวกันจิ้น
เอาไหม
ผมเรียกถูกไหมผม
ถูกค่ะถูกค่ะ
<laughs> แต่สำเนียงไม่ออกทางเหนือไง
เอาไปไม่เอา
ถ้าสำเนียงข้าวกันจีน
ข้าวกันจีน
ครับ กันหมายถึงคั้นเอาข้าวไปคั้นกับเลือด
คั้น อ่า
ข้าวกันจีน
ดีครับได้ความรู้ดีมาคุยอย่างนี้นะ มีเครื่องเคียงอะไรต่างๆด้วยนะฮะ
ค่ะเครื่องเคียงก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็ แตงกวาแล้วก็
อืม
หอม
ทำเองเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
หอมแดงอ๋ออันนี้ของร้านตรงสามแยก
เขาก็มีทำส่ง
ค่ะ
เห็นป้าย
อันนี้ก็จะมี
เมนูพิเศษข้าวแกงฮังเล
ข้าวอันนี้ไม่ได้ทำ
วันนี้ไม่ได้ทำ แต่เราก็กินบ่อยแล้วล่ะแกงฮังเล อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยวเป็นหมูใช่ไหมฮะกระดูกซี่โครงหมู
เป็นหมูค่ะค่ะ
นี่ครับ อืม อ่า อันนี้แสดงว่าร้อนอุ่นร้อนอยู่ตลอด
ค่ะจะร้อนอยู่ตลอด
อันนี้น้ำยาปูเหรอฮะ
อันนี้น้ำยาปูค่ะ
เห็นปูเป็นตัวตัวเป็นขาขานอนอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเราและในนี้มีไหมฮะ
อันนี้เขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
ป้ายังมีน้ำอยู่เลยแล้วเอาเอกสารมาให้ป้าบอกค่ะ
นี่ครับ เขียวหวานไก่
ยังเหรอ
แล้วอันนี้
อันนี้น่าจะอันนี้เป็นน้ำยาป่าเอ้ยน้ำยากะทิค่ะ
น้ำยา น้ำยากะทิ นี่ครับ
ได้
ไปเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันครับไปหน่อยแล้วผักเขาก็ให้บริการหยิบเองใช่ไหมฮะ
ใช่
หยิบเองครับผัก แล้วก็น้ำก็บริการตนเองได้เลยครับ
ตามสบาย
น่ารับประทานมาก อ๋อเขาหมายถึงว่าก็มาเป็นถ้วยๆแล้วก็แยกขนมจีนไม่ได้ตักราดเนาะ
อือฮึ
หรือว่าเราต้องบอกเขาไหมถ้าเกิดตักราดอะไร อ่า
คงเป็นเอ
เป็นถ้วยๆแบบนี้
อืม
เราจะเสิร์ฟเป็นแบบนี้นะฮะไม่ใช่ตักราดมาเป็นจานๆ
ใช่ค่ะถึงจะแบบ
ก็แบ่งกันทานได้กินได้หลายๆอย่าง มีอย่างอื่นอีกครับ ป้าหน่อยเอาอะไรอีกไหมเอาน้ำยาปูไหมคุณตั๊กเอาน้ำยาปูไหม
ไม่เอา พอ น้ำยาปูไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเนาะเอาอย่างนี้ อ่า ชิมเลยชิมเลย
เรียกอะไร
พี่โดก็เขียวหวานไก่
น้ำเงี้ยวนี่แบบว่าเขาต้อง มีไอ้นั่นด้วย ผักชี
อืม
ผักชี
ผักชี พี่หน่อยบอกผักชีกินกับอะไรนะฮะ
กับขนมจีนน้ำ
น้ำเงี้ยว
กินกับน้ำเงี้ยว
อ่า
แล้วก็มี
กระเทียม
กระเทียมเจียว
อืม
ใส่เลยใช่ไหม
ใช่
อือหือ ชิมดู เป็นไง พี่โดอร่อยไหม
อืมพี่โลชอบอยู่แล้วเขียวหวานไก่
อร่อย
นะ
น้ำปลา ไก่อะไร น้ำปลา โดโด้บางนะ
<laughs> พี่โดอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยกับจีนแกงไก่
อืม
เป็นไงครูตั๊กให้การหน่อย รสชาติ
ก็อร่อยดีค่ะ รสชาติมันแบบทางเหนือจริงๆเนาะ
อืม
มาเหนือก็ต้องกินขนมจีนน้ำเงี้ยว กินข้าวซอยลำพูน
ข้าวซอยสุดยอดเลยล่ะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลำไย ใช่ไหม
ครูตั๊กยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวลำไย
อืม
งวดที่แล้วไม่ได้มา ครับ ครูตั๊ก น้ำเงี้ยวไปแล้วใช่ไหม น้ำเงี้ยวไปแล้วใช่ไหมเป็นไง
อร่อย
อร่อยดีรสชาติดีนะ ส่วนพี่โอโดไม่ต้องพูดถึงฮะคนนี้ก็จะ ไม่มีคำบรรยายใดๆ
ไอไหม
มีแต่ภาพให้ดู
โดเอาขนมจีนอีกไหม
ครับเอาเติมอีกครึ่งหนึ่งไหมเดี๋ยวจะเยอะเกินเอาอันนี้ไปครึ่งก็ได้ แกงไก่ นี่ครับ พี่หน่อยเป็นไงครับ
อร่อยน้ำยาอร่อยมาก
น้ำยา
อร่อย
น้ำยากะทิเนาะนี่
น้ำยากะทิ
ของเขาอันนี้น้ำยากะทิ
อร่อย
ผมจะชิมอันนี้ พี่หน่อยให้คำแนะนำหน่อย คลุกไหมคลุกเลยไหมหรือไง
ไม่ต้องคลุกไม่ต้องคลุก
ก็อันนี้มาใช่ไหม
ใช่
ข้าว แล้วเราก็เอาพวกหรือกินข้าวแล้วเครื่องเคียงตามหรือว่าคลุกกับเครื่องเคียง
กินกินกับกินพร้อมกันกับเครื่องเคียง
กับเครื่องเคียงอย่างนี้
อือฮึ
นี่ครับ อ่า อย่างนี้เนาะ
อืม แล้วก็จะมี กินหัวหอมตามลงไป
ก็ หอมหอม
อือฮึ
หอมหอมรสชาตินัวนัว
อือฮึ
เขาใช้เลือดอะไรเลือดหมูเนาะ
เลือดหมู
เลือดหมู มันต้อง พริกติดไปหน่อย
อือฮึ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย ผมชอบหอมแดงอยู่แล้ว พริกมา นี่ครับ กูตักติดใจเลยเด็
อืมอร่อย
ขนมจีนอีกไหมล่ะ
พอแล้ว
กินขนมจีนเยอะๆหน่อย
ชอบ
เดี๋ยวเย็นเย็น
ยังเย็นกินไม่ได้
เย็น เดี๋ยวเย็นไม่กินอะไรนะ
ถ้าใครชอบกระเทียมก็ เติมกระเทียมได้อีกนะ
อือฮึ ใช่
เติมกระเทียมได้อีกที่นี่เขามีบริการไว้ให้เลยพริ
อือฮึ
กเพิ่มได้ พริกหรือเปล่าไม่ใช่เอาพริก
พริก พริก พริกทั่ว
ทอด
พริก หอมดีหอมดี
พริกทอด
นะครับ หอม
ใช่ไหม
ต้องกินมีพริกติดไปแบบเนี้ย เพิ่มให้หอมเพิ่มรสชาติ ตามด้วยหนังฟอง
พี่โดเก่งยังเลย หาวรอบพี่โดเก่งมากเลยลูก
บอกไม่ได้ว่าไม่อร่อย
โดกินหนังฟอง กรอบกล้วมกล้วมเลย มีโดโด้กับพ่อกิน พี่หน่อยกับครูตั๊ก <laughs> ไม่เอา
อร่อยมาก
เก็บตังค์ครับ
ค่ะ
นี่ฮะผลงาน
ผลงาน
เป็นไงพ้องเจ้าเนี่ยเป็นไงดูสิ
ข้าวซอย
อันนี้เอานะ อันนี้เอานะ นี่เอานะ
ค่ะ
135 บาทโอ้ยกินกันอิ่ม มา4 คน กินกันจนอิ่ม235 บาท อร่อยมากครับ ก็เพื่อนๆครับ ร้านเขาเพิ่งเปิด แต่ว่ารสชาติดีเมื่อกี้เขาบอกเปิดมาได้เดือนแล้ว ใช่ไหมแต่รสชาติดีนะ ก็ชื่อว่าร้าน ขนมจีน ท่านาง เลยท่านาง พระนางจามเทวีมานิดนึง สังเกตอะอย่าให้เลยช้างน้อย2 ตัว ป้ายก็เห็นเด่นชัดดีครับเป็นเหมือนบรรยากาศนั่งบ้านๆนะ ลมพัดเย็นสบาย
พัดเย็นสบาย
ครับ ร้านเปิดกี่โมงฮะ
เปิด8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันไม่มีวัน
ไม่มีวันหยุดเลยครับ ผ่านไปผ่านมามาลำพูนก็แวะทานได้ ยืนยันโดโด้รับประกันว่าขนมจีนแกงไก่สุดยอด น้ำเงี้ยวอะไรต่างๆ ยังไม่ได้ชิมน้ำยาปูเดี๋ยววันหลังมาชิมน้ำยาปู นะครับถ้าชอบโดโด้
ถ้าชอบอย่าลืมเลยนะกดไลค์ให้โดโด้ด้วยให้โดโด้ด้วยนะครับ
พูดช้าๆถ้าชอบ พูดช้าๆ
พูดช้าๆลูก
พูดช้า
ถ้าชอบ
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
เจอกัน
กันที่ต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย